แล้วก็ถ่ายภาพกับทุกคนนะฮะ
ได้เลย
Alright, let's take some group photos, shall we? You all will be included, alright? So put on that big smile on your faces. ยิ้มสวยๆให้กับกล้องเลยนะฮะ แล้วก็ถ่ายรูปร่วมกัน เห็นทุกคนเลย เป็นกล้องแบบ wide นะฮะ wide lens ครับ นี่ขึ้นจออยู่ตรงนี้เลย มาครับ โคตรพิเศษจริง ๆ ครับค่ำคืนนี้ countdown ไปด้วยกันกับฟรีนเบคกี้นะ ส่งเสียงมาได้นะ วันนี้ใครมาเพื่อฟรีนเบคกี้ส่งเสียงหน่อยแล้ว Make some noise. Show them some love. Wow. สวยงาม ภาพนิ่งบ้างภาพนิ่ง อ่ากล้องหลายตัวนะ จะได้เก็บภาพที่สมบูรณ์ที่สุดเลยนะฮะ นี่เลยครับ CentralWorld Bangkok Countdown twenty twenty-five The Original นี่คือ The Original Countdown เพียงหนึ่งเดียวครับ We all here at Times Square of Asia. นี่คือ Times Square ของเอเชียอย่างแท้จริงครับ กับผู้คนนับหมื่นหมื่นชีวิต แล้วก็ที่รับชมผ่านทางถ่ายทอดสดช่อง สาม กด สามสิบสาม นับล้านชีวิตด้วย ขอบคุณทุกคนมาก ๆ นะฮะ อยู่ด้วยกันยาวๆไปถึง สองพันยี่สิบห้า กันเลย ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
漂亮吗漂亮แปลว่าสวย Yeah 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 try try saying สวย in Thai สวยไหม漂亮吗
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ 谢谢你。
น่ารัก 可爱可爱是吗 <laughs> น่ารักมากนะ โอ้โห มี inter fans นะ Lots of love from inter fans. Wow. มา มีของขวัญจากฟรีนเบคกี้มาแจกด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่
ใช่
ค่ะ
Do you want some gifts from ฟรีนเบคกี้ Yeah. มีของมาให้ด้วย แต่ว่าโยนไปคงไม่ถึงเนอะ
ใช่แล้วเดี๋ยว
เรามีตัวช่วยนิดนึงฮะ
เดี๋ยวมีพี่ๆมาช่วยแบบ
เออ แต่เดี๋ยวให้ฟรีนเบคกี้ช่วย pinpoint ว่าโซนไหนดี
ได้ค่ะ
นะ มาแล้วครับนี่
มาตรงตรงไหนดีคะ
ตรงไหนดีเป็น giveaway cannon นะ
ไปฝั่งนี้ไหมไป
มีสี่ ชิ้นด้วยกันนะฮะ ตรงไหนดี สามารถเดินไปรอบๆได้นะ
ตรงกลางเลยก็ได้
ตรงตรงกลางก่อนเลยเนาะ
ตรงกลางอันหนึ่งค่ะ
ตรงกลางก่อนเลยนะฮะ
ขออนุญาตนะคะ
เสื้อนะฮะ เป็นเสื้อ Raise your hand if you want some. Whoa! <laughs> สวยฮะ สวย เล็งดี เล็งดี
ตรงไหนดีอ่ะ ใครอยากได้บ้างคะ
ขยับมาได้นะ
ไปนี่เหรอ ไปนี่เหรอ
ด้านนี้ไหม
อยากได้หรือเปล่า
เชิญเลย
ตรงนี้ไหมคะ
ได้เลย
มาครับ
มา เยี่ยมเลย มาฮะ
ฝั่งฝั่งนี้บ้างไหมคะฝั่งนี้บ้างไหมคะ
สี่ตัวด้วยกันอันนี้อีกสองตัวครับ ด้านซ้ายบ้าง เยี่ยมเลย
ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น
มาครับ ใครที่รับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง สาม กด สามสิบสาม นะฮะ ดูกันไปยาวๆครับ จนถึงเที่ยงคืน ยี่สิบห้า นาที ความพิเศษมากมาย นี่คือหนึ่งในนั้น
พี่ปี นตรงไหน
We are here with the Countdown Angels ฟรีนเบคกี้ครับ มามอบความสุขให้กับทุกคนผ่านเพลงเพราะๆ แล้วก็มีของรางวัลด้วยนะ ของขวัญเป็นเสื้อนะฮะ น่ารักมาก เออ Last one, right?
Last one, last one. ตรงไหนดีคะ
Last but not least.
ตรงนี้ไหม ตรงนี้ไหม
ด้านไหนอีก ด้านไหนอีก
นี้ค่ะ ตรงนี้
มา อ่ะฟรีนเบคกี้นับหนึ่งสองสามเลย เฮ้ยโอ้โห ไปถึงโซนหลังเลยคราวนี้ เยี่ยมมาก ขอบคุณมากนะฮะ แต่แน่นอนเราสองคนยังไม่ไปไหน
ค่ะ
เดี๋ยวเราข้ามปีไปด้วยกัน
ใช่ค่ะใช่
ใช่ค่ะ
We'll be entering twenty twenty-five all together, alright?
Yes, yes, yes.
Don't go anywhere, okay? เดี๋ยวได้เฉลิมฉลองกับฟรีนเบคกี้แน่นอน
ได้เลยค่ะ
ส่วนตอนนี้ให้ไปพักผ่อนกันก่อนนะครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะคะ
Give it up for FreenBecky!
ะ
ขอบคุณครับ เชิญเลยสาวๆ เชิญเลยครับ มาเป็นยังไงบ้างครับทุกท่านนี่คือความพิเศษที่เตรียมเอาไว้ให้เลยนะฮะเดี๋ยวยาวกันไปครับบอกเลยว่าตั้งแต่หกโมงเย็นยาวไปจนถึงทะลุเที่ยงคืน อย่าเพิ่งกลับนะ หลังเที่ยงคืนนี่เรายังมีเซอร์ไพรส์แต่ว่ามันจะไม่เป็นเซอร์ไพรส์ถ้าแบมเฉลยนะฮะแต่ว่าคุ้มค่ากับการรอคอยแน่นอน รอติดตามกันได้เลยนะฮะแล้ว